สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์จิรัฏฐ์ ธีรประดิษฐ์ครับ เป็นศัลยแพทย์เต้านมและมะเร็งวิทยา วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมะเร็งเต้านม ในปัจจุบันมะเร็งเต้านมพบได้มากขึ้นในประเทศไทย และพบได้มากในผู้ป่วยหญิงที่มีอายุมากขึ้นครับ โรคมะเร็งเต้านมเป็นความผิดปกติของเซลล์เต้านม ทั้งในส่วนของต่อมน้ำนมเอง และในส่วนของท่อน้ำนม โดยเซลล์ที่ผิดปกติจะแบ่งตัวเพิ่มมากขึ้น และกระจายไปตามท่อน้ำนมและต่อมน้ำเหลือง หากทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษาจะแพร่กระจายไปบริเวณอวัยวะข้างเคียงครับ มะเร็งเต้านมเนี่ยมีอาการมาได้ตั้งแต่คลำได้ก้อนที่บริเวณเต้านมหรือที่รักแร้ หรือมาด้วยการปวดบวมแดงร้อนบริเวณเต้านม หรือ มีขนาดเต้านมโตขึ้นผิดสังเกต หรือจะมีน้ำหรือเลือดไหลมาผิดปกติจากบริเวณหัวนมได้ครับ สาเหตุของการเกิดมะเร็งเต้านมนั้น มีได้หลายปัจจัยครับ ตั้งแต่สาเหตุในการเกิดตั้งแต่ในชีวิตประจำวันอันได้แก่ แอลกอฮอล์เหล้าบุหรี่หรือน้ำหนักมาก หรือสาเหตุที่เกิดมาจากทางด้านพันธุกรรมอันได้แก่มียีน BRCA1 หรือ BRCA2 ในร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมและรังไข่ได้มากขึ้นครับ ปัจจัยเสี่ยงมีหลายสาเหตุครับ ตั้งแต่อายุที่มากขึ้น มีประจำเดือนตั้งแต่ก่อนอายุ 12 ปี หรือหมดประจำเดือนตั้งแต่หลังอายุ 55 ปีขึ้นไป ทานฮอร์โมนหรือยาคุมเป็นเวลานานตั้งแต่ 5-10 ปีขึ้นไป มีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม ไม่มีบุตรหรือไม่ได้ตั้งครรภ์ แต่การตั้งครรภ์และให้นมบุตรสามารถลดความเสี่ยงได้ครับ
จากที่กล่าวมานะครับก็จะเห็นว่าการรักษามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นการรักษาที่ค่อนข้างซับซ้อน ขึ้นอยู่กับระยะของผู้ป่วย และชนิดของมะเร็งที่ผู้ป่วยเป็นนะครับ จึงจำเป็นต้องมีทีมสหสาขา ซึ่งประกอบด้วยหมอศัลยกรรมนะครับ หมอฉายแสงนะครับ แล้วก็หมออายุรกรรมมะเร็งนะครับซึ่งทางโรงพยาบาลวชิระเองเนี่ยก็มีทีมที่เข้มแข็ง มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย มีการจัดประชุมทีมเพื่อรักษาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมอย่างสม่ำเสมอนะครับทำให้การรักษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคนไข้ครับ